ก่อนดวลซุปเปอร์บอน ตะวันฉาย ตอบแล้วทำไมหยุดเล่นโซเชียลหลังชนะโจ คลิปตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมยอมรับว่าหยุดเล่นโซเชียลไปชั่วขณะแม้ชนะโจณัฐวุฒิวันนี้พร้อมดวลซุปเปอร์บอนเต็มสูบวันที่ 22 มกราคม 2568 ศึก ONE 170 จะจัดขึ้นณ Impact Arena ในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนี้ถือเป็นศึกใหญ่ศึก ONE ตัวเลขศึกแรกของปีมาประเดิมจัดที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกอัดแน่นซูเปอร์สตาร์และนักกีฬาระดับแม่เหล็กรวม 12 คู่ครบทุกกติกามีการชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE ถึง 3 เส้นโดยคู่ที่แฟนมวยไทยให้สนใจมากๆคือตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทปะทะซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ก่อนขึ้นชกตะวันฉายให้สัมภาษณ์มีช่วงที่หยุดเล่นโซเชียลไปหลังจากชนะโจณัฐวุฒิป้องกันแชมป์โลกมวยไทยไว้ได้วันนี้มันผ่านมาแล้วพร้อมจะกลับมาเรียกศรัทธาจากแฟนมวยไทยอีกครั้งผลงานปีที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไรทั้งจิตใจร่างกาย fail ไปหมดเลยผมหยุดเล่นจากโซเชียลไปไม่อยากรับรู้อะไรเลยทุกอย่างมัน fail ผิดหวังด้วยเราไม่ใช่คนตัดสินจะมีการโห่อะไรขนาดนั้นเพราะทั้งที่ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไฟที่แล้วชกกับโจณัฐวุฒิทำให้ผมได้เห็นสิ่งที่ผิดพลาดหลายอย่างทำให้โตขึ้นหมอให้พัก 2-3 เดือนผมก็ดูวิดีโอสิ่งที่ผิดพลาดก็มาแก้ไขไฟนี้ผมซ้อมหนักมากมันปวดใจจากไฟที่แล้วทำให้ต้องพัฒนาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะทำให้อยากเรียกศรัทธาให้คนกลับมาดูผมอีกครั้ง